เหมือนกัน โอเคไหม คราวนี้ มาอยู่ใน step สองนะฮะคราวนี้ B ต้องการจะโอนตั๋วเงินถูกไหมครับให้แก่นาย C คราวนี้ ต้องใช้วิธีการอะไรครับมาตราเก้าร้อยสิบเจ็ดถูกต้องไหมฮะ มาตราเก้าร้อยสิบเจ็ดทำอย่างไรถูกไหมครับกลับมานั่งดูต่อเก้าร้อยสิบเจ็ดบอกว่า ต้องใช้วิธีการ สลักหลังถูกไหมครับ และส่งมอบ ส่งมอบไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะมันแค่ยื่นให้กับผู้รับโอนตั๋วต่อก็จบแล้ว แต่ประเด็นปัญหาคือการสลักหลังทำอย่างไรถูกไหมฮะ คาบที่หนึ่งผมจำได้ผมเคยบอกมาตรานี้วิธีการสลักหลังต้องดูต่อครับการสลักหลังต้องทำแบบมาตราเก้าร้อยสิบเก้า ถูกไหมเก้าร้อยสิบเก้า เก้าร้อยสิบเก้ามีสองชนิดด้วยกันการสลักหลัง อันที่หนึ่งครับ สลักหลังโดย หนึ่งครับ ผู้โอน มีการระบุตัวผู้รับโอนหรือผู้รับสลักหลังไว้เป็นการเฉพาะ ดังนั้นเราถือว่าเป็นตั๋วแลกเงินชนิดอ่ะขอโทษเป็นการโอนนะครับหรือสลักหลังเฉพาะ เฉพาะคือระบุตัวผู้รับโอนว่าจะโอนให้แก่ใครถูกไหมครับให้แก่นาย C นาย D นาย E ก็ว่าไปเจาะจงแล้ว อันนี้จะทำอย่างไรวิธีการครับเขียนข้อความถูกไหมครับเช่นเช่นข้าพเจ้าถูกไหมครับ นาย C ถูกไหมครับ ต้องการโอนตั๋วเงินฉบับนี้เออขอโทษนาย B ถูกไหมครับต้องการโอนตั๋วเงินฉบับนี้ให้แก่นาย C นี่คือคำสลักหลังถูกไหมฮะ เพราะตอนนี้ B ไปเป็นหนี้ C B มีความประสงค์ต้องการจะโอนตั๋วฉบับนี้เพื่อทำการชำระหนี้ให้แก่นาย C ถูกไหมครับ แล้วในคำสลักหลัง มีการระบุว่าข้าพเจ้านาย B ขอโอนต่อให้แก่นาย C ถูกไหมฮะดังนั้นแสดงว่าตัวผู้โอนก็คือใครครับนาย B นั้นได้มีการระบุตัวผู้รับโอนไว้ ดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นการสลักหลังเฉพาะ เฉพาะนะครับเฉพาะ แต่ถามว่าการสลักหลังนี้จบได้ยังยังครับ ต้องลงลายมือชื่อนาย B ด้วย ถูกไหมฮะการสลักหลังนี้ถึงจะสมบูรณ์ โอเค step สองจุดหนึ่ง นะ สองจุดหนึ่ง นะครับเลือกวิธีการโอนได้แล้วจะโอนโดยการสลักหลังถูกไหมฮะก็ทำการสลักหลังเลือกเอาครับเก้าหนึ่งเก้าสลักหลังเฉพาะคือระบุตัวผู้รับโอนไว้นะครับเป็นการเฉพาะหรือเป็นการพิเศษอ่าอันที่สองครับเป็นการสลักหลังลอยถูกไหมครับ สลักหลังลอยนะครับ มาตราเก้าหนึ่งเก้าวรรคสองถูกไหมครับ คุณจะทำวิธีการลอยโดยลงลายมือชื่อแต่เพียงอย่างเดียว ด้านหลังของตั๋วแลกเงิน ก็ถือว่าเป็นการสลักหลังแล้ว โอเคไหมครับ ตรงนี้นักศึกษาทันไหม step สองจุดหนึ่ง เรามีหก step นะครับนักศึกษาตอนนี้เราแค่ สองจุดหนึ่ง นะ ถูกไหมฮะ <coughs> โอเคนะครับ คราวนี้นะครับท่านนักศึกษาดูต่อนะครับคราวนี้กลับมานั่งดูรู้แล้วว่านาย B จะโอนตั๋วต่อให้แก่นาย C ถูกไหมฮะ B จะโอนให้แก่นาย C B ต้องใช้วิธีการอะไรครับ โอนตั๋วเงินโดยการ สลักหลังและส่งมอบตามมาตราเก้าร้อยสิบเจ็ดถูกไหมโอเคจบนะ เก้าหนึ่งเจ็ด คราวนี้ประเด็นต่อไป C จะโอเอ่อ B จะโอนต่อให้แก่นาย C ถูกไหมฮะ คราวนี้ใช้รู้แล้วว่าต้องตามเก้าหนึ่งเจ็ดสลักหลังและส่งมอบประเด็นต่อไปที่ต้องมาพิจารณา สลักหลังแบบไหนล่ะครับ B จะสลักหลังให้ C แบบไหนครับ เข้าใจยัง B จะสลักหลังให้ C แบบไหนครับอันนี้สำคัญครับ อ่า ได้ครับ อ่ะ อ่าสมาชิกปิดก่อนเนาะ โอเคนะครับ ดังนั้นนะครับเลือกประการต่อไปคืออะไรครับ B จะสลักหลังให้แก่ C แบบไหนอันนี้คือการเลือก หนึ่งครับสลักหลังเฉพาะต่อ หรือสองครับสลักหลังแบบลอยต่ออันนี้ แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าใครจะเลือกอย่างไร อ่ะคราวนี้ ผมยกตัวอย่างก่อน ถ้า B สลักหลังเฉพาะให้แก่นาย C ถูกไหมฮะ ข้าพเจ้านาย B ขอโอนตั๋วนี้ต่อให้แก่ใครครับนาย C ถูกไหมฮะแล้วก็ลงมือลายมือชื่อ หลังจากนั้นก็ส่งมอบตั๋วแลกเงินฉบับนี้ให้แก่ใครครับนาย C ถูกไหมครับ เห็นนะทันเนาะ ดังนั้นประการต่อไปถามว่า ขณะเมื่อ C ขณะที่ B โอนตั๋วต่อให้นาย C แล้ว ตอนนี้นาย B เป็น <coughs> ผู้ทรงตั๋วแลกเงินอยู่หรือไม่ B เป็นผู้ทรงตั๋วแลกเงินอยู่หรือไม่ครับตอนนี้ ไม่เป็นแล้วเพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ คน คนจะเป็นตั๋วคนจะเป็นผู้ทรงตั๋วแลกเงินได้ อาจารย์ถามว่าอะไรนะเป็นผู้ทรงตั๋วแลกเงินหรือไม่ใช่ไหมครับ ดังนั้นคำว่าจะเป็นผู้ทรงตั๋วแลกเงินหรือไม่นั้นดูมาตรา เก้าศูนย์สี่ ดังนั้น เก้าศูนย์สี่ แจ้งว่า บุคคลที่จะเป็นผู้ทรงตั๋วแลกเงินได้ต้องมีตั๋วเงินไม่ได้ความครอบครองถูกไหมฮะ อ่ะ B มีตั๋วเงินไม่ได้ความครอบครองไหม ไม่มีแล้ว เมื่อ B ไม่มีตั๋วเงินไม่ได้ความครอบครอง B ก็ไม่เป็นผู้ทรงตั๋วแลกเงินฉบับนี้แล้วถูกไหมฮะแต่ B เป็นใคร เนื่องจาก B ได้มีการสลักหลัง แบบเฉพาะให้ต่อนาย C ไปแล้ว นาย B ก็จะกลายเป็นผู้สลักหลังตั๋วเงินถูกไหมครับ ดังนั้นถามว่านาย B ถูกไหมครับต้องรับผิดตามตั๋วเงินฉบับนี้ไหมก็ตอบว่า บุคคลใดก็ตามที่ได้ลงลายมือชื่อในตั๋วเงินนั้นต้องรับผิดตามเนื้อความแห่งตั๋วเงินนั้นตามมาตราเก้า เก้าร้อยถูกต้องไหมครับอ่า ดังนั้นแน่นอนครับบุคคลที่ลงลายมือชื่อในตั๋วเงินต้องรับผิดตามเนื้อความแห่งตั๋วเงินแน่นอนโอเคไหมฮะตามนี้นะครับ ประการต่อไปเมื่อ B ไม่เป็นผู้ทรงตั๋วเงินแล้วใครคือผู้ทรงตั๋วเงิน C ครับเพราะขณะนี้ C นั้นมีตั๋วเงินไม่ในความครอบครองถูกไหมฮะเนื่องจากได้รับได้รับตั๋วนั้นจากนายใน B แล้วถูกต้องไหมฮะโอเคเมื่อ C มีตั๋วเงินไว้ในความครอบครองแต่ เก้าศูนย์สี่ ไม่ได้มีแค่ข้อเดียวเพราะ เก้าศูนย์สี่ บอกว่า ต้องมีตั๋วเงินไว้ในความครอบครองและอะไรครับ อยู่ในฐานะอย่างหนึ่งอย่างใดถูกไหมครับ หนึ่งครับฐานะผู้รับเงินสองฐานะผู้รับสลักหลังหรือสามฐานะของการเป็นผู้ถือถูกต้องไหมครับคราวนี้ C มีตั๋วเงินไว้ในความครอบครอง แต่ต้องมานั่งดูฐานะของใครครับของนาย C C เป็นผู้ทรงในฐานะ อะไรครับ ฐานะ ในฐานะเป็นผู้ ผู้ทรงในฐานะ ผู้ รับ รับสลักหลังครับผู้สลักหลังคือนาย B แต่เมื่อนาย C นั้นถูกไหมฮะรับโอนตั๋วมาถูกไหมฮะภายใต้การสลักหลังของนาย B นาย C ก็จะเป็นผู้รับสลักหลังถูกไหมฮะเฉพาะต่อมาจากใครครับนาย B ดังนั้นนาย C จึงเป็นผู้ทรงเพราะมีตั๋วเงินไว้ในความครอบครองอยู่ในฐานะของการเป็นผู้รับสลักหลังเฉพาะต่อจากนาย C อ่ะ ขั้นตอนนี้ <laughs> มีใครสงสัยอยู่ไหมครับ สงสัยไหมครับ โอเคนะครับถ้าไม่สงสัยนะครับ พาร์ทนะครับ คราวนี้เปลี่ยนบ้าง นาย B จะโอนตั๋วต่อให้แก่นาย C ถูกไหมครับ ก็ต้องใช้วิธีการตามมาตราเก้าร้อยสิบเจ็ด คราวนี้นาย C ก็อาจจะใช้วิธีการอะไรครับ สลักหลังวิธีที่สองครับคืออะไรครับ สลักหลังลอยก็ลงลายมือชื่อแต่เพียงอย่างเดียวด้านหลังของตั๋วแลกเงินถูกไหมครับแก่ใครครับแก่นาย C ถูกไหมฮะ แล้วก็ส่งมอบตั๋วเงินฉบับนี้ให้แก่ใครครับให้แก่นาย C ถูกไหมฮะดังนั้นในกรณีนี้นะครับ นาย C ก็เป็นผู้ทรงตั๋วแลกเงินถูกไหมครับ <laughs> ของผมไหมของอาจารย์ไหม อ่าช่วยรบกวนปิดไมค์ด้วยเนาะนะครับโอเคนะฮะ ดังนั้นนะครับตั๋วเงินฉบับนี้ก็โอนต่อให้แก่นาย C นะครับนาย C ก็เป็นผู้ทรงในฐานะของการเป็นผู้รับสลักหลังลอยจากใครครับนาย B โอเคไหมฮะ ฟังทันเนาะฟังทันนะฮะฟังทันโอเคนะครับ อ่ะประการต่อไปนะครับ ประการต่อไปครับถ้า C นะครับไปเป็นหนี้นาย D ต่อนะครับ C ไปเป็นหนี้นาย D ต่อตอนนี้นาย C เป็นผู้ทรงตั๋วแลกเงินถูกไหมครับ คราวนี้ C ต้องการจะโอนตั๋วนี้ทำการชำระหนี้นายเลยครับ นาย D ต่อถูกไหมครับ โอนได้ไหม โอนได้ไหมครับ